ตายแล้ววันนี้กินแล้วหน้าตึง <laughs> หน้าเต่งตึง เต้งดึงดึงแบบนี้เลยค่ะพ่อพี่น้อง <laughs> ค่ะนี่ก็คือผงเจลาตินค่ะก็คือคอลลาเจนเนาะค่ะ อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือน้ำผลไม้ค่ะแบล็คเบอรี่ จะเอาน้ำอะไรก็ได้ค่ะน้ำผลผลไม้อะไรก็ได้ตามที่ชอบนะคะ แล้วก็ น้ำมะพร้าวค่ะ แล้วก็มีน้ำมะพร้าวค่ะ แล้วก็ น้ำตาลค่ะ น้ำมะพร้าว คือน้ำผลไม้ค่ะแบล็คเบอรี่บีทรูทที่เขาผสมกันไว้นะคะ ของยายใส่ ค่ะ น้ำแบล็คเบอรี่บีทรูทที่ยายใส่ก็คือใส่สองถ้วยนะคะ อันนี้คือถ้วยตวง น้ำผลไม้เขาใส่สามถ้วยตวงค่ะ เอามานี่ ต่อไปก็มาต้มกันเลยค่ะ ต้มน้ำให้มันเดือดซะก่อนค่ะ น้ำผลไม้นี่ เดี๋ยวใส่ลงไปกับน้ำมะพร้าวนะคะ เพื่อนๆจะใส่น้ำผลไม้อะไรก็ได้นะคะ ตามชอบค่ะ น้ำแอปเปิ้ลน้ำส้มน้ำสับปะรด ตามที่ชอบเนาะค่ะ เริ่มเดือดแล้วค่ะ น้ำปมฟดค่ะ <laughs> น้ำกำลังเดือดแล้ว ใส่ผงเจลาตินลงไปค่ะ ใส่ผงคอลลาเจนค่ะ เราต้องคนนะคะ เราใส่ช่วงนี้เพราะว่า ถ้าบ่คนนี่เจลาตินมันจะแข็งตัวเป็นก้อนนะคะ น้ำผลไม้เนาะค่ะ คนไปเรื่อยๆจนกว่า มันจะ เจลาตินเขาจะ สุกเนาะ สีสันสวยงามบ่ค่ะเพื่อนๆ ค่ะเราต้องมันเดือดเท่าคนประมาณห้านาทีค่ะ มันก็สุกแล้วค่ะ เห็นบ่ค่ะ English English sound five minutes <laughs> อ่าเชฟกำลังเช็คว่าว่าเจลาตินมันสุกหรือบ่มันเป็นก้อนบ่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นว่าจะเป็นก้อนใสๆนะคะ เชฟใหญ่กำลังตักฟองออก แล้วตอนเราไปเทลงถึงมันจะได้สีสวยเนาะค่ะ ถ้าพอตักฟองออกก็จะเป็นเอ่อจะมีฟองอากาศ อยู่ข้างในค่ะ เพื่อนๆอยากใส่น้ำตาลก็ได้บ่ใส่น้ำตาลก็ได้เนาะค่ะ แต่น้ำผลไม้เราเฮ็ดเองมันจะหวานอยู่แล้วค่ะ ยายใส่บีทรูทกับแบล็คเบอร์รี่มันหวานค่ะ แต่ยายบ่ใส่น้ำตาลดอกมันหวานแล้วแต่ว่ายายสิขึ้นให้อยู่แล้วค่ะส่วนผสม โอเค ต่อไปก็จะเทใส่ถ้วยเนาะค่ะ Don't put too full, I think, yeah. เทใส่แบบใดก็ได้ตามชอบนะคะ นี่ก็เฮาเทใส่ถ้วย พิมพ์เฮาเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเฮาก็สิไปเข้าแช่ช่องฟรีซเนาะค่ะ ช่องฟรีซหรือใส่ในตู้เย็นไว้ก็ได้ค่ะ ต่อไปเฮาเข้าแช่ช่องฟรีซเนาะค่ะ How long?
Have to check one, two hour.
อืม ประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงค่ะเฮาก็จะมาเช็คเบิ่งค่ะ มันก็จะเปิดเลยเปิดเลยค่ะ คุณผู้ชายว้าว แข็งแล้วแข็งแล้ว Ready?
Yeah, I think ready now.
Good, good, good. โอเค
Gelatin hard.
โอเค เอาออกค่ะ เอาออก เอาแกะค่ะ คุณผู้ชาย ค่ะ แกะเก็บไว้ในนี่แหละค่ะ เก็บไว้โดนค่ะ เป็นอาทิตย์พุ่นนะ เห็นว่าค่ะมันออก <laughs> มันแย่ส่งปิด <laughs> เพิ่งเอาออกมาค่ะ มันก็เป็นอย่างที่ละสักพักหนึ่งมันก็จะขึ้นตัวปกติค่ะ นี่คือคอลลาเจนค่ะเพื่อพี่น้อง เจลาตินหรือคอลลาเจนนะคะ เนี่ย ดีสำหรับคนที่แบบว่าปวดแข้งปวดขาค่ะต้องเทื่อน้ำมันอหย่างคอลลาเจนเฮาเบิดจากไขคอเนาะค่ะเฮาต้องกินเติมเข้าไปเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ยายบ่เฒ่าแล้วเด้อวันนี้ก็ไอ้ฝรั่ง <laughs> กินแต่คอลลาเจนลงไปเลย หน้าแข็งไว้คอลลาเจนแล้วบัดนี้ นี่ค่ะ ก็เป็นอย่างนี้ละค่ะนี่ น่ากินบ่ค่ะเพื่อนพี่น้อง นี่ค่ะ ก็เป็นอย่างนี้แหละนี่ค่ะหน้าตามัน โอ้ยังเย็นๆอยู่ยังแข็งจักหน่อยแต่ก็ดึงๆค่ะพ่อเพราะมันเย็นค่ะเนาะพ่อพ่อแม่พี่น้อง ซิมมากันเด้อซิมจากไอ้ฝรั่งก่อน แซ่บค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า น้ำผลไม้ที่เขาคั่นมันก็หวานอยู่แล้วแต่ว่าถ้าคนชอบหวานก็นี่ก็ใส่ก็ได้ค่ะ ซิมเบิ่งเอาตามชอบนะคะ แต่ว่าก็จะขึ้นไปให้ดอกค่ะว่าใส่ปริมาณส่ำใดค่ะ แซ่บค่ะ
I make, but she give me second hand.
โอ้ยแซ่บคือเก่าหั่นล่ะอย่าจม
แซ่บแซ่บ
อืม
อืม อืม
<laughs> Stop stop ขอกำลังใจจากเพื่อนๆที่เขามาชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้า ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ